จะยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมไปไหน คอยส่งความรักให้เธอทั้งใจ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน จะเติมรอยยิ้มให้กับเธอไม่หายไป แค่เธอคนนี้ ไม่เคยทำให้ใคร
อ่ะมาครับกับมาอยู่ต่อนะช่วงที่ สอง ในวันนี้นั่นเองนะครับ กับ You Channel Special ครับ ซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักนายนั่นเองนะก็เมื่อกี้เบรกที่แล้วนะครับ ผมกับไปก็มีการหยอดคำถามต่างๆ นานาให้กับกลุ่มนักแสดงนำไปแล้วนั่นเอง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลุ่มนี้คุณยังมีอีกหลากหลายคำถามเลยที่แฟนๆ ทางบ้านเนี่ยฝากเข้ามาด้วย
ใช่ผมอยากรู้ว่าเนี่ยเป็นการซีรีส์ครั้งแรกเอ้ย
การเล่นซีรีส์ครั้งแรก
การแสดงซีรีส์ครั้งแรกของแต่ละคนเลยใช่ไหม
อ๋อเออ
มีใครก็มีใคร เคยเล่นอะไรอย่างงี้มาก่อน
เคยเล่นมาก่อนหน้านี้ไหม
ผมเคยมีแต่แสดงภาพยนตร์ครับผมอ่าเรื่อง
อ่า
Ghost Con เกมปลุกผีครับ
อือฮึ
ก็คือแต่มันจะ feel ต่างกันกับการถ่ายซีรีส์นะ
ครับ
ซีรีส์นี่เป็นซีรีส์ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับผมอืม
อืมมันแตกต่างยังไงบ้าง
คือเหมือน เซตกล้องหรือว่าใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องเล่นใหญ่หรืออะไรต่างๆนานา
คือเหมือน วิธีการแสดงในซีรีส์แล้วก็ในหนังมันจะต่างกันครับ ในหนังคือเขาจะเล่นเล็กๆหน่อยแต่ว่าเน้นอารมณ์มากกว่าอย่างเงี้ยครับในซีรีส์เขาจะเน้นเอ่อเรียกว่าท่าทางหรือว่าอารมณ์มากกว่าใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืม อืมอืมอืม overacting หน่อยอ่ะ จะเป็น feel นั้น
ประมาณนั้นฮะ
อ่ะ มาร์กล่ะ คุณเป็นครั้งแรกไหมครับการแสดง
มาก็เคยเล่นละครครับ แต่ว่าก็จะเป็นละครที่แบบเล่นเป็นตอนๆไปไม่เต็มเรื่องครับแต่ว่า
อ่า อืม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 
อันนี้เป็นการเล่นเล่นซีรีส์ครั้งแรกเลย
ที่เป็นซีรีส์ยาวแล้วเป็นตัวหลัก
ที่ที่แบบเต็มเรื่องด้วยเป็นตัวหลักด้วย
อ่า
แตกต่างกันเยอะไหมสองอย่าง
ครับผม ก็อย่างที่พี่บอเช่บอกนะครับเออเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะแบบออกแนว comedy เล็กน้อยด้วย ก็จะทำให้แบบเราต้องแบบ
อ่า
overacting หน่อยครับผม
อ๋อ
เอออ่ะเอสเบลล่ะ
อ่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเบลค่ะ
อืมอืมก็เป็นซีรีส์เรื่องแรก
เป็นไงยากไหมเป็นไง
เกี่ยวกับการแสดงคือเป็นการถ่ายทำการแสดงครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้เคยผ่านการแสดงด้านอื่นมาไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
แบบแบบเล่นเล่นเอ็ม
ยิ้มหวานนะพี่
วี กับเล่นซีรีส์อะยากกว่ากันเยอะไหม
อ่า
อะไรเงี้ย
อ๋อเล่นซีรีส์ยากกว่าค่ะ
ยากกว่า
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า
นานกว่า
ซีรีส์มันต้องจำทั้งสคริปต์ทั้งบทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ็ม วีเนี่ยเราก็แค่แบบ
อ่า
acting เฉยๆแล้วก็มีเพลงประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าของไมค์ใช่ไหมคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
อืมสำหรับการแสดง
อืม สำหรับการแสดง
เออเป็นยังไงบ้างสนุกไหมชอบไหม
สนุกดีค่ะได้เล่นกับเพื่อนหลายคนแล้วก็อืม ได้กินมีของกินได้นอน
อืม คือ
เออดีเนาะดี
คือหลักๆอยู่บ้านแม่ไม่เลี้ยง ต้องมากินที่กอง
ไม่มีของกินเท่าเยอะเท่านี้
อ๋อ อันนี้คือมีหลากหลายเราอยากอยากได้อะไรก็ได้
<laughs> ใช่ ใช่
อะไรครับ
จะเป็นติงกองของไอ้หาย
ไปไหนนะ
ตีกองของไอ้หายไงที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปคนละเรื่องอาแพนสัมภาษณ์งานอยู่
อันนี้เคยเคยทำการแสดงไหม
เออเคยเคยทำการแสดงไหม
ไม่
ไม่เคยเหรอ เคยไหม
ไม่
ชอบชอบเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหม
ถ้าเป็นดับสตาร์วอล
Star
สาย action นะ
โอเคโอเคมากลับที่ก่อน
I'm your father
เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ถึงไหนนะเดี๋ยว ถึงไหนถึงไม่
จบจบมาแล้วจบมาแล้วจบมาแล้ว
อ่า
ชอบเรื่องเรื่องของกินอ่่า
ใช
ค่ะเหมือนกันค่ะคำตอบเดียวกันเลยครั้งแรก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาคำตอบใหม่สิ
เฮ้
อ๋ออย่า
ก๊อปปี้ไม่
ย
ก๊อปปี้ดิ
ได้เดี๋ยวตกคำตอบข้อสอบนะ
ให้อะไรอ่ะไม่เคยเล่นสักอย่างเลย
อ่าเล่นเล่นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
นี่ครั้งแรกเออ สนุกดีค่ะ เพราะว่าเราได้เล่นกับเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แล้วสบายสบาย
อ่า
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าตอบครับ
เราก็เคยเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ ก็มีทั้งละครภาพยนตร์ซีรีส์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ character เนี่ยแหละค่ะ ก็คือไม่เคยเล่นบทเพี้ยนๆอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะแบบสวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
ทำหน้าสวยอยู่นะครับหน้าสวยหน้าสวย
สวย ก็สวยเนาะ
เออ
<laughs> ตอบได้ดีก็ก็เนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้ก็เลยแบบว่าพลิกบทบาทเลยจากแบบสวยๆที่บอก
อ่า
อันนี้ก็เป็นแบบว้าว
ยังยังยังย้ำกับคำว่าสวยอยู่
ยังสวยสวยผมใจชอบมาก
เออ
ชอบคำนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนชมต้องชมตัวเอง
เออ อ๋อ
แล้วชอบ character นี้มากกว่าไหมฮะ
นี่แหละ จริง ๆ รู้สึกว่า
ชอบสวยหรือชอบเพี้ยนเอางี้ดีกว่า
เออ
ชอบเพี้ยน
ชอบ
อืม
เพราะว่าสวยเราก็สวยอยู่แล้วอะ
เพี้ยน
นั่นไง
โอ้
เออ
โอ
นี่อ่ะ
อ่ะเพิ่มค้วามเกลียดให้เลย
ผ่านผ่าน
จริงๆเลย
อ่ะเราเราเล่นค่ะ ก็คือจริง ๆ ชอบชอบที่มันได้ได้ได้เพี้ยน เพราะว่ามันได้ปลดปล่อย มันได้แบบ
อืมเหมือนมันฉีกใช่ไหม
ใช่มันฉีกแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบสดใสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมอืมก็ถือว่าเป็น
อ๋อก็กลายเป็นทั้งสวยทั้งเพี้ยนใช่ไหมครับ
เออ
ก็ดีนะคะ ใช่
อ่ะคุณล่ะตรงไหม character
คุณเหรอคะคุณ เอาอีกแล้ว
คราวนี้ผมเล่ายาวนะพี่ ผมเราจะเล่ายาวต่อกันเลยนะ
เอออ่ะเดี๋ยวอยากให้แต่ละคนเนี่ยมาเมาส์กันหน่อยดีกว่าเพราะเมื่อกี้ก่อนทิ้งช่วงไปให้แต่ละคนคิดแล้วว่า
ครับ
ใครมีเรื่องไหนจะเมาส์ใครบ้าง
อืม
พฤติกรรมหลังกอง
อืม
เช่
ครับ
อยากจะเมาส์ใครเป็นพิเศษหรือมีเรื่องเมาส์ใครมั่ง
พฤติกรรมหลังกลองกลองกลอง
กองดิ
ลองเอ้ยเอ้ย
คุณจะไปตีกลองอะไรของคุณอ่ะ
โทษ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 
เออ
ลิ้นพันนิดนึง
ตึงโป๊ะ
<laughs> ติ่งโป๊กติ่งติ่งครับผมหลังกองเหรอครับ
เออ
หลักๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรก็คือ
หรือว่าที่กองก็ได้เออ
อันนี้ดีกว่าผมชอบอันนี้เมาส์เพื่อนๆที่มาร่วมแสดงด้วยกันพวกนักเรียนนักนักเรียนอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า
เห็นตอนนั้นผมก็คุยกับเตยไปอยู่ว่า เช่คนดูน่ารักเนาะ
อ่าอันนี้คือเป็นเอ็กซ์ตร้าที่เข้ามาแจม
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่มาเข้ามาแจมครับผม
เออเออเออ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกพี่ก็แค่รับฟังไปเฉย
เติร์ดพูด
เออ
เออเติร์ดพูดเติร์ดพูดผมผมผมไม่ได้พูดว่าเขาน่ารักเลยผมเติร์ดพูดหมด
แต่แต่เดินเข้าไปขอไลน์แล้ว
เออเออเออ
เลยเออไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
แล้วลายอยู่ที่เติร์ด
ทำไมไม่บอกกันเลยวะ
ฮะ
ลายอยู่ที่เติร์ด
ไล
อยู่อยู่กับคุณนี่แหละคุณต้องตัว
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีไม่มีครับผมอ่ะก็มีแซวๆกันบ้างอย่างเงี้ยครับทำความปฏิสัมพันธ์นิดนึง
เอาไม่มีไม่มีไม่มี อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าก็คือเพื่อแบบเอ้ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักแสดงสมทบเราก็ต้องสนิทสนมกันไว้
อืม ใช่ใช่ครับผม
เนี่ยคุณมาถูกทางเจ้คุณมาถูกทาง
โอ้ แน่นอนขอบคุณครับพี่
ไปได้ไปกี่คนนะลายวันนั้นหรอ
ก็ สี่ห้าว้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอออ่ะ
นับแล้วนะ
มาร์คมาร์คล่ะคุณล่ะ
มาอยากเมาส์ไม้มากเลยครับก็
อ่ะเมาส์ใหม่
เวลาไปถ่ายเงี้ยเขาก็จะมีขนมมีไส้กรอกอะไรพวกเนี้ยมาให้แบบมาให้กินใช่ไหมครับ
เตรียมมาเอง
ไม่ใช่เขาเขาจะมีให้แต่แบบ
อืม
ของฟรีด้วย
ของฟรีด้วย
เวลามาร์กแบบเผลอแป๊บเดียวนะไปถ่ายแค่ตอนเดียวแล้วกลับมาเงี้ยหมด
หมด
หายเคลี้ยง
คือของเพิ่งวางมาปุ๊บเฮ้ยมาร์คเข้าฉากก่อนซีนึงคุณเดินกลับมาของเกลี้ยงโต๊ะเลย
หมดครับ แล้วแล้วโต๊ะนั้นเนี่ย
ไม่เกลี้ยงขนาดนั้น
ไม้นั่งอยู่
เออ
ไม่อาจจะนั่งเฉยๆไงแต่มันไม่ได้กิน
อ๋อระเหยไปเองใช่ไหมระเหย
แต่เมื่อกี้ได้ยินว่าชอบชอบกินอะไรสักอย่าง
เออนั่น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 ดิ
ชอบกินกับนอนใช่ไหมอะไรนะ
ไม่หลังจากเปิดการถ่ายทำแล้วก็ปิดกองมาแล้วน้ำหนักคุณขึ้นมากี่โล
สาม
นั่นไงมันไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่คุณนั่นแหละ
อิซาเบลก็ขึ้น สามสิบเหรอ
เอออ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณอยากจะเมาส์เขา
อ่า
นะอ่ะอิสเบลคุณมีเรื่องจะเมาส์ใครบ้างไหม
โอ้ยพี่มาร์คพี่มาร์คก็แย่งแย่งแย่งเยลลี่เบลไปหมดเลยอ่ะซื้อมาสองถุงแย่งไปหมดแล้วเหลือให้เบลกินเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คือยากของกิน
ก็คือแย่งไปแย่งกันมา
คือดูมีปัญหาการกินทุกคนแบบอยู่กันไม่ได้
เออทำไมทำไมคุณถึงไปแย่งของเขา
ก็ก็ฟรีอ่ะ
อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
เออ อันนี้ใช้ได้
ชอบชอบ
เข้ามาถูกทาง
พาไปเล่นบ้างอยากเล่นบ้าง
เออ
ข้าวฟรีบ้าง
เออ แล้วค่าตัวไม่เอา
ไม่เอาไปกิน
เอาดิ
ไปกิน
เอาไปกินอย่างเดียวพอละ
ข้าวฟรีก็คุ้มแล้ว
อ่ะ เมย์ครับ ไมค์ครับ
เอามา
ทั้งคู่เลย พี่น้องเห็นคำตอบเดียวกันตลอด
เมาใครเดียไหม
มาใครดีใช่ไหม
เรื่องมาคนหนึ่ง
เฮ้ยเมาพี่ไปไหม
ไม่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 มองมองไปทางพี่เชฟกระพริบตาอย่าอย่านะอย่านะ
เออมีไหมมี
อย่า
เมาพี่เช่ดีกว่า
มีแน่นอน
เมาพี่เช่ดีกว่า
เมาส์ปอเช่
พี่เช่เป็นคนที่นอนบ่อยมาก
นอนบ่อยมากแล้วมีช่วงหนึ่งกำลังหลับอยู่สบายเลยอ้าวแล้วโทรศัพท์มาแล้วพี่เชระวังตัวให้ดีหนูถ่ายเลยชอบ
ทุกทุกคนทุกคนทุกคนในกองจะชอบถ่ายพี่เช่ตอนหลับ
คือ
เป็นคอลเลกชันเลยอ่ะ
คอลเลคชันจริง
เออ
อ่าต้องเก็บพลังงานเพื่อไปทำงานต่อให้มันดีกว่าเดิม
เออ
ครับผม
อ่า
แต่หลับก็ต้องมีสิ่งที่กวน
คือ
โทรศัพท์
นี่เลย นี่เลย คือทำไมทำไมถึงต้องไปแอบถ่ายเขา
มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เราจะหลับกันอ่ะ
ก็คือแอบถ่ายเวลาเขาหลับ
คือมันตลกดี
อ่า
น่ารักดี เอาไปเก็บไว้แบบ happy birthday
ตอนหลับพี่ก็ไม่ได้แลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหลับเขายังไงคุณลองทำสาธิตให้ดูดิ
ถ้าหลับ
ประมาณแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวปากสั่นเนี่ย เดี๋ยวปากสั่นด้วยเหรอ
ปากสั่นแล้ว แล้วมีการแบบว่าเอาแบบว่าเอาหมอนปิดหน้าไว้ก่อนพอหนูเปิดหน้าออกแบบ
คือผมกลัวเขาถ่ายไงผมถึงต้องปิดหน้าไว้
อ่าอ่า
ไม่รอด
ไม่รอดอยู่ดี
ไม่รอดอยู่ดีนะ
ตอนตอนใส่แว่นตา
ใช่พี่เช่ชอบใส่แว่นตาดำตอนนอนพี่เช่เลยแบบโดนโดนได้ฉายาว่าเก๊กไง
คือ ก็คือปกติผมถ่ายแว่นตาเพราะผมไม่อยากให้ตาปรือไงพี่
อ่าอ่าเวลาเราหลับเดี๋ยวตาลอยบ้างลืมตาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ผมก็โดนถ่ายอยู่ดี ใส่แว่นผมก็โดนถ่ายอยู่ดี
เอาหมอนปิดก็โดนอยู่ดี
ใช่ครับ
สรุปคือคุณไม่รอด
ใช่ครับยังไงก็ผิดอยู่ดี
เอออ่ะสต็อปครับอยากจะเมาส์ใครเป็นพิเศษไหม
จริงๆ ก็เมาสาวๆ ก็ได้ พวกเราเวลาเขาเรียกว่าอะไรคะ ถ่ายมันจะมีช่วงพักเบรกอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบ อ่ะ ตั้งวงกันหน่อยละกัน
เล่นไพ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อตกใจ
คิดเหมือนกันเป๊ะเลย
เออ
ตั้งวงอะไรก็คือ
นึกว่าขาขาดที่หลังโทรตามด้วยเล่นด้วยเพื่อน
เด็กอยู่เลยเด็กอยู่เลยก็คือตั้งวงแบบว่า
อ๋อ โอ้เด็ก
ว่างเมื่อไหร่ก็คือ
ทุกวัน
อย่าไปบอกเขาสิ
โตกว่านี้ก็คงเล่นแล้ว
นั่นดิ
ก็คืออย่างที่บอกคือตั้งวงคือไม่ใช่ตั้งวงไพ่ค่ะ ตั้งวงเต้นค่ะ
อืม
คือนี่สาย dance กันหมดเลย
อ่า
คือแบบมีกองอยู่ข้างๆก็ตุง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 แล้วก็มีเต้นแบบโคบง
อ่า
cover ร้องเพลงคือแบบสนุกสนานก็คือตามตามสไตล์คือเด็กกำลังโตอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วเวลาอยู่ในกองรอเข้าฉากเนี้ยชอบทำอะไรกันบ้างฮะ
เออมีกิจกรรมนะ
กิน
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 กินหมดเลย
กินกินกินโอเค
คือมีมีใครที่แบบกินเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อก็งั้นเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ว่าใช่แล้ว
ไม่
มอง
ล่ะ
ไม่
ไปสายตาเดียวครับ
ทุกคนพูดความจริง
ไม่ ยอมรับเข้าไปเถอะคือ เนาะ
เนาะ
เออคุณเป็นคนกินเยอะที่สุดแล้ว
อืม
อันนี้ยอมรับความจริงไหม
โอเคยอม
ยอมอ่า
เอ้ยผมได้ข่าวมาด้วยว่ามีคนร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนี่
เฮ้ยใครอะ
อุ้ย
อ่าใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ครับคุณไม่ต้องทำ
อะไรครับ
คุณน่ะ เออ
โอเคผมเองครับก็ผมก็ร้องเพลงใกล้ๆหน่อยครับ
อ่าแล้วเพลงนี้เนื้อหาเป็นยังไง
ก็เนื้อหาก็จะเหมือนแบบเหมือนเวลาแบบใครเห็นเราตัวจริงแบบภายนอกอ่ะจากภายนอกเราก็จะเห็นว่าแบบเราเป็นคนเป็นคนแบบ
อืม
อาจจะกวนๆแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเออห้าวๆอาจจะ
อาจจะดูห้าวๆอาจจะอะไรนี้หน่อย
กวนๆแต่ว่าถ้าได้มารู้จักตัวแบบตัวจริงของเราแล้วอ่ะก็แบบจะมีแบบ
อืม
character หรือว่านิสัยอีกอีกคนนึงไปเลยก็แบบ
อืม
คืออยากให้เวลารักใครชอบใครอ่ะให้มาดูกันแบบนิสัยจริงๆกันก่อนครับผม
อื ม
แบบมาใกล้ๆหน่อยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อก็คือเหมือนแบบมาใกล้ๆมาสนิทสนมมาทำความรู้จักให้มันดีกันก่อน
ครับ
อ่ะ feel นั้นอีกคนนึงเป็นใครเอ่ย
หนูค่ะ
อิสเบล
ของหนูชื่อเพลงเอ่อแค่เพียง enough ค่ะ
อืม
ครับพูดถึงเพลงหน่อยเพลงยังไงบ้าง
เพลงนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับว่าเอ่อแค่อยาก มองอยากอยู่ข้างๆก็พอแล้วค่ะอะไรประมาณนี้
แค่ได้มองก็ชื่นใจ
ใช
เออ feel นั้นคืออ๋อก็คือเหมือนความรู้สึกแทน
่
แอบรัก
ตัวทิชา
ใช่ค่ะ
ที่แบบแอบมองแอบชอบเอออ่า
แอบมองเลนใช่ค่ะ
อ๋อเป็น feel นั้นไปอ่ะสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับให้กลุ่มนักแสดงฝากถึงซีรีส์ยี่สิบเอ็ดวันฉันรักนายหน่อยครับ
อ่าฝากเลยครับ ครับก็อยากฝากซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักนายด้วยนะครับ ก็ จะได้ชมกันเร็วๆนี้ครับ ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
ครับผมรอติดตามได้ทางครับ YouTube ฮะ
ครับ
We Love Kamikaze แล้วก็ ไลน์ tv ครับผม
อ่ารวมถึงกับช่อง You Channel ด้วยนะก็สามารถติดตามกันได้ครับอ่ะสาวๆมีอะไรอยากฝากไหม
แล้วก็ติดตามก็ได้นะคะ มันแน่นอนค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เอ่อตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลย
อืม ค่ะ
ครับผมอ่ะพี่ใหญ่มีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่
เย้
คิดว่าดูแล้วน่าจะ มีความน่ารักกรุบกริบเนาะแบบว่าช่วยืเติมเต็มหัวใจอะไรอย่างนี้
อ ม
ก็คิดว่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็พวกเราก็ทำกันสุดความสามารถเลยเนาะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนได้ได้ดูได้ชมกันค่ะ
เต็มที่ครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับผม
กับ ไอ จี ของผมนะครับผม P I D E underscore K Z นะครับ
เกี่ยวอะไรเดี๋ยว
ฟอลกันเยอะๆครับผมจะลงรูปให้ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยว
มากครับ
เดี๋ยวไป มันเกี่ยวอะไรกับซีรีส์
ก็พี่ให้ฝากกันนะ
ฝากซีรีส์ครับ
ฝาก
คุณคุณก็เลยฝาก ไอ จี
ฝาก ไอ จี
มีร้านอะไรอยากฝากไหม
แทรกๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเทปหน้าก็ฝากไปเรื่อยๆทยอยทยอย ครับ
เขามาของเขาเขามาวันของเขา
ใช่ครับวัน
เออวันของเขานะก็อย่าลืมด้วยละกันนะครับติดตามได้เลยนะครับกับกลุ่มนักแสดงนั่นเองนะครับจากซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักนายนั่นเองนะอย่าลืมครับ สาม ช่องทางด้วยการช่อง You Channel ครับ ไลน์ tv นะครับรวมไปถึงกับ YouTube We Love Kamikaze ด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยละกันนะครับกับกลุ่มนักแสดงนำครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับผมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับผมที่มอบสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้นะครับ
ใช่ครับกับแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ Terminal ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะอยู่ติดกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับยังไงก็สามารถ มาติดตามกันได้ละกันนะสำหรับซีรีส์นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักนาย วันนี้เวลาหมดลงแล้วจริง พวกเราทั้งหมดตรงนี้ไม่รู้ว่ากี่คนเหมือนกันต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไป
ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นซีรีส์เลยก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดี
เออ
แต่ก็สนุกครับ
มันจะมีพลิกล็อกแล้วหนุ่มเติร์ดเนี่ยเคยเขาบอกว่ามีคู่จิ้นถึงสองคู่
โอ้โห สบายเลย
จิ้นสองคู่
เป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันนะ
มาพูดถึงชีวิตจริงมากดีกว่าของเติร์ดเลยตอนนี้มีสาวๆมาจีบหรือว่ามีคนรู้ใจอะไรหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ โสดสนิทครับผม
เออ
จริง ๆ ในชีวิตจริงก็ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ
น่ะ
ฉากส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายทำที่โรงเรียนครับผม
อืม
เวลาว่างเนี่ย ก็จะมีเติร์ดกับมาร์คหายไปสองคน
อ่ะไปไหน
นักเรียนแน่เลย
ไม่ต้องถามที่ฉันให้ไป อาจไม่เหมือนคนอื่นทั่วไป ไม่ต้องคิด แค่เธอมัน